ในขณะที่พี่น้องคนไทย ร่วมแรงร่วมใจกัน ช่วยเหลือพี่น้องใต้ที่พบกับอุทกภัยน้ำท่วมในจังหวัดสงขลาที่อำเภอหาดใหญ่นะครับทุกคนร่วมแรงร่วมใจสามัคคีกันช่วยเหลือ แต่มีพวกเขมรใจบาปบางคนนะครับออกมาทำคลิป เย้ยหยันนะครับประเทศไทย หัวเราะสะอกสะใจผมอยากให้ทุกคนดูคลิปคลิปนี้ก่อนครับทุกคน
អាហាហាហាដល់គ្នា <laughs> ខាងប្រទេសថៃ จังหวัดหาดใหญ่ Oh my god ខាងหาดใหญ่ พี ที ที พี ที ที ให้น้องโอมาศูนย์ហ្នឹងហើយដល់គ្នាលិចអស់ហើយ เอ ไอ អឺ เอ ไอ ទៅនេះ เอ ไอ ទៅនេះអូ เอ ไอ នេះទឹកខ្យល់ព្យុះឡងឡងហូភីឡងគួចឡងបុកបក់ឡងចង់រលំ พี ที ที พี ที ที អូខ្ញុំចង់ឲ្យអាភ្នំលើនេះធ្លាក់សកត់បាក់មកឲ្យងាប់ទាំងអស់គ្នាយីមែនណាអូ เอ ไอ เอ ไอ
ตอนนี้ผมมาอยู่ที่เอ่อเส้นคลองเตยนวลแก้วนะครับนวลแก้วนวลแก้วชาวบ้านเดือดร้อนเยอะมากเดือดร้อนแบบ ทั้งเส้นเลยนะครับแล้วก็ซ้ายขวาแต่ละซอยคือมีชาวบ้านติดอยู่บนบ้านเต็มทั้งเด็กผู้ป่วยติดเตียงและคนแก่นะครับ หอกำลังพล
นี่แหละครับทุกคนในสิ่งที่คนไทยทำ คนไทยทำความดีแต่เขมรนั้นเลือกทำตรงกันข้ามกับไทยครับทุกคน และผมอยากจะบอก ไอ้เขมรคนนี้ว่า ก่อนที่จะมาทำคลิปแบบนี้คิดดีแล้วหรือยัง นะครับ คิดถึงคนที่เขาอยู่ตรงนั้น ดีแล้วหรือยังนะครับเพราะว่า คนที่อยู่ตรงนั้น ไม่เฉพาะคนไทยนะครับจะบอกให้ แรงงานเขมรก็มี และเวลาคนไทยเขาช่วยเหลือใครก็ตามนะฮะ เขาไม่เคยขอดูบัตรประชาชน ไม่เคยขอดูเชื้อชาตินะครับ เขาช่วยเหลือด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์อยากให้คนที่อยู่ตรงนั้น ให้พ้นจากเหตุจากภัย แต่เขมรไม่เคยนึกถึงนะครับ สิ่งที่เขมรที่อยู่ตรงนั้นจะได้รับ นะ ยังมีหน้ามาทำคลิปล้อเลียนหัวเราะเยาะ ความลำบากของคนอื่นนะฮะความทุกข์ของคนอื่น อย่าลืมนะ คนเขมรอยู่ประเทศไทยไม่ใช่น้อยที่ยังอยู่ตรงนี้และที่นำเข้าระบบ เอ็ม โอ ยู ก็ยังมีด้วยตอนนี้ นะ และจังหวัดหาดจังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่ก็เป็นจังหวัดเศรษฐกิจเป็นอำเภอใหญ่อำเภอที่เจริญ ซึ่งมีแรงงานเขมรมากมายอยู่ตรงนั้น และไม่เฉพาะแต่คนไทยแน่นอนที่ประสบภัยจะบอกให้ นะ ก่อนที่จะทำคลิปล้อเลียนนี่ไปดูไปย้อนดู ความเป็นไปเป็นมาจริงๆและคนชาติตัวเองที่ได้รับผลกระทบความเดือดร้อน และจะถูกคนไทยนี่แหละช่วยเหลือให้ความช่วยเหลือ นะ ถ้าคนไทยคิดอย่างคนเขมรนะ ไปเลือกเอาเฉพาะคนไทยที่เดือดร้อนช่วยเหลือเฉพาะคนไทย ลองคิดดูสิ แรงงานเขมรคนเขมรที่อาศัยอยู่แถวนั้น ที่ทำงานอยู่แถวนั้นจะเป็นยังไง นะ ไม่ต้องให้ข้าวให้น้ำ แล้วก็เอาเฉพาะ คนที่ไม่ใช่คนเขมรเอาออกไป ทิ้งคนเขมรไว้ตรงนั้นจะรู้สึกยังไง ในหลักมนุษยธรรมเนี่ยลองคิดดูสินะครับ และอีกอย่างถ้าตรงนั้นเป็นพี่เป็นพ่อเป็นน้องเป็นญาติพี่น้องของเขมรคนนี้ แล้วจะคิดยังไง พวกคุณจะคิดกันยังไง ให้คนไทยนี่ทิ้งเลยเฮ้ยถ้าเป็นคนเขมรแล้วทิ้งไว้ทิ้งไว้ จะรู้สึกยังไง นะ ต้องคิดให้ดีๆ ประเทศไทยมีคนเขมรมาอาศัยมากมายมาทำงานมากมาย แม้ตอนนี้จะกลับไปบ้างแต่ยังเหลืออีกหลายแสนคนจะบอกให้ นะ อยากเอาชนะไทย ควรมีสำนึกบ้าง นึกถึงหลักมนุษยธรรมซะบ้างนะครับ คนไทยนะเวลาเขาช่วยเหลือคนเนี่ย เขาไม่คิด แบ่งแยกเลย ไม่คิดด้วยซ้ำว่าใครเป็นใคร แม้กระทั่งสุนัขตัวหนึ่งคนไทยยังช่วย เขาช่วยด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ ด้วยจิตใจที่งดงามที่อยากให้คนที่ประสบภัยนี้แคล้วคลาดปลอดภัย รวบรวมเสบียงอาหาร นะ เครื่องกินเครื่องบริโภคทั้งหลายอยู่ทั้งกรุงเทพอยู่ภาคเหนือภาคใต้เอาไปช่วย และไม่ได้เขียนไม่ได้กำกับว่าเฮ้ยต้องช่วยคนไทยนะ ห้ามช่วยต่างชาติช่วยต่างด้าวห้ามนะไม่มี ช่วยทั้งหมด ฝรั่งต่างชาติก็มาทงมาเที่ยวก็ช่วยทั้งหมด นะครับ เพียงแต่ว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นประเทศไทย นะ ไม่ใช่ประเทศเขมรแต่คนไทย ช่วยทั้งหมด และไม่ได้ห้ามใครมาใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นคนก็ต้องมาอาศัยอยู่ตรงนั้นไม่ว่าชาติใดก็ตามที่มาเที่ยวมั่งมาทำงานมั่งมาทำธุรกิจมั่งคนไทยก็ช่วยณเวลานี้แม้แต่เงินก็มีความหมาย เขมรต้องเข้าใจด้วย คนเขมรอยู่ตรงนั้นก็ไม่มีปัญญาโทรหาญาติอยู่เขมรให้มาช่วยหรอก นะเนาะก็คนไทยนี่แหละ หน่วยกู้ชีพหน่วยราชการประชาชนคนไทยที่ช่วยเหลือ ถ้าลองนึกว่าถ้าเป็นตัวเองมาอยู่ในสถานการณ์นั้น นะ เป็นอุทกภัยเป็นภัยธรรมชาติ ที่ใครก็ไม่สามารถกำหนดได้ แล้วไม่มีใครช่วยเหลือจะรู้สึกยังไงจะเป็นยังไง นะ ยังจะหัวเราะแบบนี้ได้ไหม ยังจะมีรอยยิ้มยังจะสะใจได้หรือเปล่า อันนี้เขมรควรคิดควรมีสำนึก ควรรู้จักบาปบุญคุณโทษบ้าง คนเขมรตั้งหลายคนที่คนไทยเขาช่วยเหลือ และเมื่อก่อน ตอนเขมรเจออุทกภัยเจอภัยพิบัติต่างๆคนไทยเขาก็ให้ความช่วยเหลือ ก่อนที่จะมีเรื่องมีราวมีทะเลาะกันเนี่ย ถึงตรงนี้คนไทยยังไม่เคย กราบขอร้องอ้อนวอนให้เขมรมาช่วยนะ แม้แต่ชาติอื่นๆไทยก็ยังไม่ขอร้องนะ ไทยช่วยไทยนะ และช่วยคนอื่นด้วย ไม่ได้เหมือนเขมรนะไม่ได้เหมือนกับเขมรนะที่แบบว่า ร้องขอวิงวอนให้ไทยเข้าไปช่วยพอไทยไม่ช่วยก็ไม่พอใจ มันต่างกันมาก ก่อนจะทำคลิปเนี่ย หัดมีสำนึกบ้าง ดูที่มาที่ไป และก็ดูประชาชนคนในชาติตัวเองที่มาอาศัยแผ่นดินไทยด้วย นะ คนเขมรที่มีสำนึกเนี่ย คนที่ยัง เห็นคุณงามความดีอยู่เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยออกมาด่าอันนี้ให้ด้วย มาตำหนิคนเขมรที่อยู่ในเขมร ที่กำลังทำเรื่องงามหน้าแบบนี้ด้วยนะ ออกมาต่อว่าให้ด้วยครับ เพราะว่าที่สุดแล้วคนเขมรที่อาศัยอยู่ใน แถวหาดใหญ่เนี่ย ก็จะรับความช่วยเหลือจากคนไทยนั่นแหละ นะคนเหล่านั้นเวลาถูกช่วยเหลือ จะได้ไม่รู้สึกบาปมากที่คนชาติตัวเองนั้นมาดูถูกคนไทยมาสมน้ำหน้าคนไทยแล้วก็คนไทยมาช่วยเหลือคนเขมร ไม่ใช่เขมรที่มาช่วยเหลือนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะให้ออกมาประณามคนที่กระทำแบบนี้ คนที่แสดงแบบนี้ นะครับ ก่อนที่ใครๆหลายคนจะเอาไปเล่นนะฮะ แล้วคนไทยเขาไม่เคยปกปิดหรอกนะว่าเกิดอะไรขึ้นที่ประเทศไทยเขาปกปิด ไม่ปกปิดสักเรื่อง เขาปกปิดไม่เป็นมีแต่นำเสนอความจริงและให้ความช่วยเหลือณเวลาเนี้ย คนทั่วโลกอ่ะเขาเห็นใจนะ ใครก็ตามที่ประสบเหตุประสบภัยในเรื่องของภัยพิบัติเป็นสิ่งที่มันเกินที่จะ อ่ามนุษย์ทานนะ มีแต่รับมือ แต่คอยดูได้เลยว่าคนไทยเขาไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง นะนับจากนี้เป็นต้นไปจะเห็นธารน้ำใจของคนไทยหลั่งไหลเข้าไปนะครับสมทบแล้วก็ช่วยเหลือคนในพื้นที่ แน่นอนอ่ะคนเขมรก็ได้พึ่งพึ่งบุญพึ่งบารมีแน่นอนผมบอกไว้เลย ผมอยากให้ใครก็ตามนะที่เป็นคนเขมรที่อยู่ในแถวนั้นที่ประสบภัย ออกมาแสดงตัวตนและก็ได้รับความช่วยเหลือก็กรุณาขอบคุณคนไทย ด้วยนะ ผมอยากให้คนเขมรที่แบบว่าไม่มีสำนึกได้เห็น ว่าคนไทยนั้นเขาดีขนาดไหนเขาช่วยเหลือคนยังไงนะครับผมคลิปวิดีโอนี้ก็ขอส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวใต้ทุกคนนะครับโดยเฉพาะพี่น้องทางหาดใหญ่แล้วก็สงขลาขอให้ทุกคนนั้นปลอดภัยนะครับขอให้น้ำลดเร็วๆผมคนเราคนหนึ่งขอ แสดงความเห็นอกเห็นใจนะครับทุกคนขอให้กำลังใจส่งกำลังใจให้ทุกคนปลอดภัยครับทุกคนคลิปวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับผม